สวัสดีค่ะน้องๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aiwa Variety นะคะ วันนี้นะก็จะมาทำคลิปตาม Request น้องๆอีกแล้วนะคะ ก็คือ What's in my phone นั่นเองค่ะ วันนี้นะพี่ก็จะมาพูดถึงโทรศัพท์ของพี่นะคะ มีอะไรในโทรศัพท์บ้างนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ของพี่ก็คือจะเป็น iPhone หก เอส นะคะ ก็เป็นสีชมพูนะ ก็ใส่เคสสีชมพูด้วยนะ ก็เลยอาจจะไม่เห็นอ่ะโอเคอ่ะให้ดู อ่ะให้ดูว่าเป็น iPhone สีชมพูนะคะ โอเค ก็ตัวนี้มีความจุ หกสิบสี่ จิกนะ ก็ตอนนี้กำลังจะเต็มแล้วนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นหน้าจอที่ใช้อยู่นะคะ มายังไงใช้อย่างนั้นเลยนะคะ อ่ะแล้วก็มากันที่หน้าแรกนะคะ หน้าแรกเนี่ยก็คือจะเป็นแอปที่มันมีมากับเครื่องนะ ที่มันเป็น ที่มันลบออกไม่ได้ ก็ <laughs> จะมีพวกนาฬิกาหรืออะไรพวกนี้ ปกตินะคะ แล้วก็จะมีเพิ่มขึ้นมาคือตรงนี้ค่ะ เป็นโปรแกรม Waze ก็คือ เอ่อ เป็นแอป Waze นะคะ Waze ก็คือใช้เหมือน Google Map อะค่ะ เอาไว้ดูสำหรับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ดูสำหรับ เวลาเราเดินทางจะไปไหนก็จะใช้เหมือน Google Map เลย ซึ่งตรงนี้มันจะเวลาค่อนข้างเป๊ะนิดนึงนะ ก็จะชอบใช้นะคะ แล้วก็มี Speed Test เอาไว้ test พวก Wi-Fi ความแรงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็มี Panasonic App ตรงนี้ก็คือเอาไว้สำหรับเอารูปออกจากกล้องนั่นเองค่ะ แล้วก็มีโน้ตนะคะที่ใช้บ่อย แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วหน้าต่อไปจะเป็นโซเชียลทั้งหมดนะคะ ตรงนี้ก็จะมีพวก Twitter ไลน์ Facebook เอ่อ อะไรอะ Instagram อะไรเงี้ย แล้วก็มีแอปธนาคารนะคะที่แอบอยู่ตรงนี้สามอัน แล้วก็มีอันนี้ที่ใช้บ่อยนะคะ นั่นแหละ แล้วก็มี SHAREit ส่งรูป แล้วก็มีแอปแต่งแต่งรูปลบสิวอะไรอย่างงี้นิดนึงนะคะ ตรงนี้แอปหนึ่งเนาะ แล้วก็มีแอป Uber เรียกรถ แล้วก็มีแน่นอน YouTube แล้วก็ Studio เอาไว้สำหรับดู แบบรายละเอียดหลังบ้านเนอะ อ่ะ มีใครเมาส์มา อ่ะ ในหน้าต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกดูหนัง เป็นแอปดูหนัง แล้วก็เป็นพวกไลฟ์สไตล์ต่างๆนะคะ อย่างเช่นแอปจองโรงแรม แอปจองตั๋วเครื่องบิน แอปจองร้านอาหาร เออ พี่ก็มีอะไรอย่างนี้เยอะเหมือนกัน <laughs> ดูทีวีนี่มีสี่อันเลยเดียว มีแอปฟังเพลงนะคะ แล้วก็มีแอปจองคิวร้านอาหารอีกแล้วนะคะ แล้วก็หน้าต่อไปจะเป็นพวกช้อปปิ้งแล้วกินนะคะ เดี๋ยวนะ มีคนเมาส์มา ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งเมาส์ตอนนี้ อ่ะ ต่อมาหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นแอปเกี่ยวกับพวกช้อปปิ้งนะคะ ก็จะเป็นแอปที่ช็อปช็อปบ่อยๆ ก็คือ Happy Fresh เนี่ยก็คือเป็นสั่งของในซูเปอร์ให้เขามาส่งหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ AliExpress เป็นเว็บจีนเนาะที่เราสามารถที่จะช้อปปิ้งของถูกและดี ดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรอย่างนี้มา LINE Shop ก็มีหลายอย่างให้เลือกนะคะ Konvy ก็เป็นแอปเครื่องสำอางที่ที่มีรีวิวให้ดูโอเคนะคะ แล้วก็มีแอป Starbucks เอาไว้สำหรับซื้อกาแฟ แล้วก็ Clone Clone Camera เนี่ยเอาไว้สำหรับถ่ายรูปเวลาแบบเป็นรูปแฝดๆอะนะ สนุกดีนะคะ แล้วก็มี iMovie ตัดคลิป แต่ไม่ค่อยได้ใช้มาใช้เป็น Viva Video มากกว่านะคะ อันนี้คือซื้อตัวเต็มมาเลยนะ แล้วก็ Studio เนี่ยเอาไว้ เอาไว้ดูว่ามีเซเว่นใกล้ๆเราที่ไหนนะคะ เวลาพี่ไปเที่ยวต่างจังหวัดก็จะชอบดู หน้าต่อไปเป็นเกมล้วนๆเลยค่ะ หน้านี้ก็จะมีเป็นเกมที่ชอบเล่น ซึ่งก็เล่นน้อยมากจริงๆ ตอนนี้ติดอยู่เกมนี้ก็คือ Toy Blast นะคะ ก็จะเป็นแบบเกมโง่ๆจิ้มๆอ่ะ โปเกมอนก็เล่นบ้างนะคะ แล้วก็มีเกมไพ่อะไรเงี้ย เล่นเหมือนคนแก่นะ แต่ก็เออ นั่นแหละชอบเล่นอยู่แค่นี้นะคะเกม อ้าว หมดแล้วนะคะ คือจริงๆคือมันก็จะมีพวกแอปทำงาน แล้วก็แอปพวกไลฟ์สไตล์นู่นนี่นั่นซะเยอะนะคะ ก็จะเป็นแบบ คุณเจ้ก็เมามาตลอดเวลาเลยนะคะ คุณเจ้ก็มี True Money True You แอปพวกจ่ายเงินค่านู่นค่านี่จองเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้ มากมายเลยทีเดียวนะคะ อ่ะโอเค ก็มีอยู่เท่านี้ อ่ะตรงนี้มีรูปมีเมลเนาะ แล้วก็มีแบบปกติเหมือนเครื่องทั่วไปนะคะ โอเค ยังไงวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ มีคุณเจ้เมาส์มาเต็มที่เลย เดี๋ยวพี่ไปคุยกับเขาก่อนแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า ถ้าเกิดว่าอยากให้พี่ทำอะไรอีกก็บอกได้เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ